ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า เสียงท้าทายกลางทางเปลี่ยว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีก่อน เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังจากเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อวัด เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเขา และเพื่อนร่วมทางอีก2 คน คือตั้มและนิว ในคืนที่พวกเขาเดินทางกลับจากต่างจังหวัด วันนั้นเป็นคืนเดือนมืด ทั้ง3 คนเพิ่งกลับจากงานเลี้ยงที่ต่างอำเภอ พวกเขาเลือกใช้เส้นทางลัด ซึ่งเป็นถนนชนบท มีเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้าประปราย เส้นทางนี้แทบไม่มีรถวิ่งเลย เพราะขึ้นชื่อเรื่องความเปลี่ยว และมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับอาถรรพ์อยู่บ่อยครั้ง แต่ด้วยความที่รีบ และไม่มีใครอยากเสียเวลาอ้อมไปทางอื่น พวกเขาจึงตัดสินใจใช้เส้นทางนี้ รถที่ขับเป็นรถกระบะเก่าของวัด ตั้มเป็นคนขับ ส่วนนิวและวัดนั่งอยู่ข้างกัน ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ จนกระทั่งขับมาได้ครึ่งทาง นิวซึ่งเป็นคนขี้เล่นและปากกล้า ได้พูดขึ้นมาด้วยเสียงท้าทาย ถ้าถนนเส้นนี้มีผีจริง ก็ออกมาให้เห็นหน่อยสิ นิวพูดพร้อมกับหัวเราะ โดยไม่ได้คิดอะไร วัดกับตั้มหันไปมองเพื่อนอย่างไม่ค่อยสบายใจ วัดเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เขารีบห้าม เฮ้ย อย่าพูดอะไรแบบนั้นมันไม่ดีว่ะ ตั้มก็เสริม เออว่ะ มึงจะท้าทายอะไรไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวก็ได้เรื่องหรอก แต่นิวกลับหัวเราะ กลัวอะไรกันวะ ถนนโล่งๆแบบนี้ จะมีอะไรได้ยังไง หลังจากนั้นบรรยากาศในรถก็เงียบลง มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ขับไปตามถนนเปลี่ยว และเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง แต่แล้วทันใดนั้น ตั้มก็เหยียบเบรกกระทันหัน รถสั่นสะเทือนเล็กน้อย ทำให้ทั้งวัดและนิวแทบจะพุ่งไปข้างหน้า เฮ้ยเบรกทำไมวะ วัดโวยวาย แต่ตั้มไม่ได้ตอบ เขานั่งนิ่งตัวแข็งทื่อ สายตามองไปข้างหน้าอย่างหวาดกลัว วัดมองตามไป และนั่นเองที่ทำให้เขาเย็นวาบไปทั้งตัว ตรงข้างหน้ารถ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน เธอใส่ชุดขาวผมยาวปกหน้า ยืนนิ่งสนิท ร่างของเธอดูซีดขาวจนผิดปกติ แสงไฟหน้ารถส่องกระทบตัวเธอ แต่มันกลับดูแปลกประหลาดเหมือนแสงผ่านทะลุร่างเธอไปได้ เฮ้ย นี่อะไรวะ นิวเริ่มพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นๆ ตามมือสั่น เขาพยายามจะเข้าเกียร์ถอยหลัง แต่รถกลับไม่ขยับ วัดหันไปมองกระจกข้าง และนั่นทำให้เขาหัวใจแทบหยุดเต้น มีเงาดำๆอีกหลายเงากำลังเดินออกมาจากข้างทาง เหยียบคันเร่งเลย อย่าหยุด วัดตะโกนบอก ตั้มไม่รอช้า เขาตัดสินใจเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งไปข้างหน้าผ่านร่างของหญิงสาวคนนั้นไป แต่แทนที่พวกเขาจะรู้สึกเหมือนชนอะไรบางอย่าง รถกลับพุ่งไปเหมือนไม่มีอะไรขวางอยู่เลย พวกเขาขับออกมาโดยไม่หันหลังกลับไปมอง จนกระทั่งถึงจุดที่มีแสงไฟและผู้คน พวกเขาจอดข้างทาง หายใจหอบและพยายามตั้งสติ เมื่อกี้พวกมึงเห็นกันหรือเปล่า วัดถาม ทุกคนพยักหน้าไม่มีใครปฏิเสธ หลังจากเหตุคืนนั้น นิวแทบไม่กล้าพูดท้าทายอะไรอีกเลย และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ วันต่อมา ตั้มเล่าว่าเขาฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่ข้างเตียง จ้องเขาด้วยแววตาว่างเปล่า ก่อนที่เธอจะพูดด้วยเสียงเย็นละเยือกว่า เห็นแล้วอยากเห็นอีกไหม จากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นและพบว่าฝ้าเพดานห้องของเขามีรอยน้ำเป็นรูปฝ่ามือเปียกๆ คล้ายกับมีใครมาแตะไว้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ